สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ สวัสดีทุกทุกท่านเด้อ มื้อนี้เฮ็ดบาร์บีคิว บ่ฮู้เฮ็ดดอก เพิ่นให้ซอยท่า พี่น้อง อาหารญี่ปุ่นแม่ค่ายก็บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยเพิ่นให้ซอยเนื้อท่า เดี๋ยวหมักเพิ่นสิมาหมักเอง เฮ็ดบ่เป็นดอก ตอนนี้เพิ่นอั่นไปบ้านพ่อผู้ใหญ่อยู่ แม่ค่ายอยู่คนเดียว จักบางบ่บางบ่เคยเฮ็ดจักเที่ยพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ จักสิออกมาเป็นจั่งใด เพิ่นให้ซอยเนื้อเดี๋ยวเพิ่นสิมาหมักอีกจักเพิ่นใส่อิหยังต่อใส่อิหยังบ่เคยกินน่ะ แถมยังบ่เคยกินจักเที่ยนำพี่น้อง เฮ็ดก็เฮ็ดก็เฮ็ดบ่เป็นกินก็บ่เคยกินเอ้า อันนี้ แต่จักสิผ่านบ่ผ่านเพิ่นบอกว่าให้ซอยตอนน้อยๆเห็นเพิ่นเฮ็ดไว้จักว่าน้อยบ่น้อยเอาส่ำจ้ำแจ่วแหละเนาะ <laughs> เพิ่นว่าเฮ็ดบางๆจั่งซี้ข้อยคือเฮ็ดหนาแท้ ฮะ ข้อยคือเฮ็ดหนาแท้พี่น้อง สิแม่นบ่ล่ะ จักว่าจั่งใด ข้อยก็แฮ่งแต่คนทันสมัยนำแหน่บ่เคยกินจักเที่ยบาร์บีคิวก็ได้จักว่าสิออกเป็นรสแบบใด เอ้า เฮ็ดไปโลดเนาะ <laughs> เฮ็ดเฮ็ดบางๆเดี๋ยวเพิ่นก็มีซอสมีหยังเพิ่นหมักของเพิ่น อันเราก็เป็นแผนกลูกมือ เพิ่นบ่มีคนเฮ็ดให้ เออถ้าว่าเอาไปย่างแม่นอยู่ <laughs> แบบว่าเอาเนื้อไปย่างเลยนะคะ อาจสิได้อยู่ แต่ว่าแต่สิเอามาเฮ็ดอันนี้ล่ะ คือสิบ่คือดอก บ่รู้เฮ็ด แม้แต่ซอยเนื้อให้เพิ่นก็ยัง บ่ผ่านล่ะ คนบ่เคยเฮ็ดเนาะพี่น้อง อืมเสียงหยัง มันสิแซ่บบ่ล่ะพี่น้อง อืม มันสิเป็นตาคือบ่ มันสิเป็นตาได้ย่างบ่ เบิ่งหน้าข่อยแหน่พี่น้องสิข่อยหน้าข่อยก็บ่แม่นอินเตอร์พอสิได้มาเฮ็ดอันอิหยังเกาะ บาร์บีคิว <laughs> แล่นซื้อของให้เพิ่นทั้งบักเขือ อันนี้พริกเพิ่นซื้อมาไว้พริกกับอัน อิหยังก่อนนี่ มะเขือเทศ แล้วก็นี่ อิหยัง หอมหอมหัวใหญ่พี่น้อง ตาผ่านบ่น้อบ่แม่นกระแสซอยใหม่ติ เอาจำแจ่วโลดเป็นหยังล่ะเฮาเฮ้ยมันคือจั่งบ่คือเพิ่นเฮ็ดแท้น้อเพิ่นก็สิว่าได้อยู่ได้อยู่ล่ะ <laughs> พี่น้องเอ้ยเพิ่นบอกเฮ็ดบางๆเอ้าเพิ่นซอยไว้ให้เบิ่งแบบก่อนเนาะค่ะแม่ค้าก็มาเฮ็ดตาม แต่บ่รู้ว่ามันสิผ่านบ่สิได้เป็นบาร์บีคิวบ่พี่น้องขั้นตอนซอยเนื้อก็ยังบ่ผ่านแล้วมีดก็เข้าเข้าเข้าบ่ได้ฝนจักเที่ย <laughs> นี่มันบานจั่งซี้บางๆจั่งซี้ตัวพี่น้องเอาฝนมีดก่อนพี่น้องหน้าข่อยจั่งซี้ก็ได้กินบาร์บีคิวพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบาร์บีคิวทุกคนสิต้องตะลึงสิย่างสุกบ่นี่เราต้องทำได้แม่นบ่เฮ็ดได้บ่พี่น้องบางๆผ่านบ่ทุกคนไปตาเฮ็ดได้อันนั้นบ่เฮ็ดไว้ก่อนเดี๋ยวสิให้เพิ่นมาหมักเอาแม่ค้าก็บ่รู้เฮ็ดดอกเป็นลูกมือเพิ่น แม่นบ่น้อ ปานหมดแล้วบ่ มันจั่งใด เอาไว้ก่อนซำเนาะ อืมเอาส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวจั่งให้เพิ่นมาว่า หมู่เฮ็ดพี่น้องเอ้ย บางพอบ่ เอาพี่นี่พี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ